คิดนะคณิต by TK ป.6 มาแล้วครับผม
มารวมกันตอนนี้ครับแบบฝึกหัด 4.9 ของคณิตศาสตร์ป.6 นะครับเรื่องร้อยละและอัตราส่วนนะครับตอนนี้มาอยู่ที่โจทย์ของอัตราส่วนนะครับ มาดูข้อที่ 1 กันเลยนะครับโจทย์บอกว่าสนามรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากรูปหนึ่งนะครับยาว 30 เมตร และมีอัตราส่วนกว้าง ต่อยาว นะครับเป็น 3 ต่อ 5 นะครับ ถ้าป้องต้องการทำเส้นรอบสนามแห่งนี้ จะต้องทำเส้นรอบเป็นระยะทางเท่าใดนะครับวิธีทำครับ วิธีทำเราต้องมาดูเรื่องของอัตราส่วนก่อนเลยนะครับ อัตราส่วน นะครับของ ความกว้าง นะครับของความกว้าง ต่อ ความยาวครับ เป็น เท่าไหร่ครับเป็น3 ต่อ 5แบบนี้นะครับ และก็ สนาม ยาว 30 เมตร แสดงว่า 30 หาร 5 นะครับเท่ากับ 6 เห็นไหมครับ เพราะตัวนี้มันสัมพันธ์กันอยู่ครับนี่ครับ มันคือความยาวครับความยาว ในอัตราส่วนนี้ก็คือ5นะครับแต่ความจริงคือ30ก็เราเอา30หาร5เท่ากับ6นะครับพอได้ตรงนี้แล้วเราจะได้นะครับ จะได้อะไรครับจะได้3 ต่อ 5 เท่ากับ3คูณ6ครับ ต่อด้วย5คูณ6เพราะอะไรครับเพราะว่าตรงนี้คือ กว้างครับ อันนี้คือยาวครับยาวต้องออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ30กว้างก็จะกลายเป็น18นะครับเพราะว่ามีการเพิ่มเป็นอัตราส่วนที่เท่ากันนั่นเอง นะครับอันนี้เขาเรียกว่าของจริงนะครับนี่ครับของจริง ระยะทางจริง ระยะทาง จริงนะครับระยะจริงนะ ก็กลายเป็นอันนี้ออกมาเสร็จปุ๊บ เราก็มา วาดภาพสักนิดหนึ่งนะครับถ้า รูปนี้เป็นสี่เหลี่ยม ผืนผ้าแบบนี้นะครับ จะได้ออกมาเป็น18กับ30ตรงข้ามก็จะเป็น30ตรงข้ามก็จะเป็น18แบบนี้ครับนำทั้งหมดมาทำไมครับ มาบวกกันง่ายๆครับ นี่ นะ เด้งแล้ว บวกกับ30บวกกับ18แล้วก็บวกกับ30นั่นเอง นะครับก็จะได้คำตอบ ชึบออกมานะมาดูกันเลยครับว่าทำยังไงต่อแสดงว่า สนามกว้าง 18 เมตรนะครับ และยาว 30 เมตร สนามมีความยาวรอบรูปเป็น สนามมีความยาวรอบรูปเป็นเท่าไหร่ครับ เป็น 18 บวกกับ 30 บวกกับ 18 บวกกับ 30 เท่ากับ 96 นั่นเอง 30 เป็น 60 70 80 96 นะครับ 96 เมตรนะครับ ตอบได้เลยไหมครับ ตอบได้เลยครับว่า ตอบแบบนี้นะครับ จะต้องทำเส้นเป็นระยะทาง จะต้องทำเส้นเป็นระยะทางเท่าไหร่ครับ 96 เมตรนั่นเอง เรียบร้อยครับสำหรับข้อที่ 1 มาดูข้อที่ 2 นะครับ ข้อที่ 2 โจทย์บอกว่าบอลต้องการทาสีบ้านเป็นพื้นที่ 108 ตารางเมตรนะครับ อัตราส่วนของปริมาณสีทาบ้านต่อพื้นที่เป็น 4 ต่อ 9 4 ลิตรต่อ 9 ตารางเมตร ด้วยกันนะครับ และสี 1 ถังมีปริมาณ 20 ลิตร โจทย์ต้องการทราบว่าบอลต้องซื้อสีอย่างน้อยกี่ถังนะครับ มาดูเราจะใช้วิธีที่แตกต่างจากข้อที่ 1 ดูนะครับ เราลองดูกันเลยครับ เราก็ต้องมาดูที่อัตราส่วนอยู่ดีครับ อัตราส่วนนะครับของปริมาณสีต่อพื้นที่นะครับ สีต่อพื้นที่นะครับ เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น 4 ลิตร ต่อเท่าไหร่ครับ 4 ลิตรต่อ 9 ตารางเมตรนะครับ แล้วก็มีพื้นที่บ้านที่ต้องทาเป็นเท่าไหร่ครับ เป็น 108 ตารางเมตรนะครับ มาลองใช้แผนความคิดดูนะครับ ก็คือวิธีทำนะครับ ลองทำแบบนี้ดูนะ ก็คือ 4 ลิตร แบบนี้นะครับ 4 ลิตร ต่อ 9 ตารางเมตรนะครับ ตรงนี้สีเราทราบได้ยังครับ สีไม่ทราบครับ ว่าเราต้องใช้กี่ลิตร ถ้าในพื้นที่ 108 ตารางเมตรนะครับ แต่เรารู้ว่า 9 เนี่ยเพิ่มมาเป็น 108 ได้ก็คือคูณ 12 เข้าไปครับ เห็นไหมครับ คูณ 12 แสดงว่าฝั่งนี้ก็ต้องคูณด้วย 12 เข้าไปเช่นเดียวกันครับ การเพิ่มของอัตราส่วนที่เท่ากันก็จะกลายเป็น 12 4 เป็น 48 ครับ เรียบร้อยครับ จะได้ ว่า ต้อง ใช้สี 48 ลิตร นะครับ และ สี 1 ถัง มีปริมาณเท่าไหร่ครับมีปริมาณ 20 ลิตรด้วยกันนะครับ จะต้องซื้อสี อย่างน้อยนะครับ ก็คือนำ 48 ครับตั้งแล้วหารด้วย 20 ครับมาใช้วิธีไหนหารก็คือ ใช้วิธีนี้เลยนะครับ48 หารด้วย 20 TK ใช้ตัดทอนนะ อันนี้ตัดใช้แม่2ตัดเหลือ10ครับ ตัดเหลือ24ครับจบครับได้ออกมาเป็น เท่าไหร่ครับได้ออกมาเป็น 2.4 ถัง นะครับแต่ถ้าเราไปซื้อ 2.4 ถังเนี่ยที่ร้านคงไม่ขายนะครับเราต้องตอบแบบนี้ครับตอบเลยครับว่า บอล ต้อง ซื้อ สีอย่างน้อย นะครับ อย่างน้อยนะครับ3ถังด้วยกัน โอเคไหมครับแบบนี้ เพราะว่าเหลือไม่เป็นไรเหลือก็เอาไว้ซ้ำในจุดที่คอยเก็บรายละเอียดนั่นเองนะครับผมเรียบร้อยสำหรับข้อที่2ครับ ต่อกันในข้อที่3นะครับโจทย์มีอยู่ว่าการทำขนมหม้อแกงใช้อัตราของน้ำตาลโตนดเป็นกิโลกรัม ต่อขนมถาดนะครับเป็นอัตราส่วน3 ต่อ 50นะครับ ถ้าหยกต้องการทำขนมหม้อแกง300 ถาด และน้ำตาลโตนดราคากิโลกรัมละ159 บาท โจทย์ต้องการทราบว่าหยกต้องจ่ายเงินค่าน้ำตาลโตนดกี่บาทนั่นเองนะครับ มาลองทำกันเลยนะครับมาดูโจทย์กันอะไรมาให้บ้างนะครับอัตราส่วน นะครับอัตราส่วน น้ำตาล นะครับ น้ำตาลโตนด ต่อ จำนวน ขนมถาดนะครับ ขนม เป็นถาด เป็นเท่าไหร่ครับอัตราส่วนเป็น3 ต่อ 50นะครับ ต้องการทำขนม ต้องการ ทำ ขนม300 ถาด300 ถาดมัน300 ถาดนะครับ วิธีทำนะครับ วิธีทำ ลองทำแบบข้อที่2ดูนะครับก็คือ3 3อะไรครับ3กิโลกรัม ต่อ ขนม50ถาด นะครับขนม50ถาด อันนี้คือปริมาณน้ำตาลนะครับ น้ำตาล อันนี้คือ ปริมาณของถาดที่เราต้องการทราบนะครับก็คือเรารู้แล้วครับว่าเราต้องการทำ300ถาดนะครับซึ่ง50มาเป็น300เพิ่มเท่าไหร่ครับ ก็คือเพิ่มไป6นะครับ6 5 30แสดงว่าฝั่งนี้ก็ต้องใช้น้ำตาลคูณ6เท่าเข้าไปครับ6 38ใช้น้ำตาลโตนดทั้งหมด18กิโลกรัม นั่นเองครับ แสดงว่า ทำ ขนม300ถาด ใช้น้ำตาล18กิโลกรัม นะครับ และ น้ำตาลนะครับ น้ำตาล กิโลกรัมละ159บาท คิดเป็นเงิน ก็คือ159คูณกับ18นะครับเท่ากับเท่าไหร่ครับ ขอโทษตรงนี้นะครับก็คือ159คูณ18ตรงนี้นะครับ8 9 72ลง2ทด7 8 5 40เป็น47ทด4 8 1 8เป็น12อันนี้เป็น159นะครับบวกกันเป็น2เป็น16ทด1เป็นเท่าไหร่ครับ78นี่เลยครับ เป็น 2,862 นะครับ เท่ากับ 2,862 บาทนะครับตอบได้เลยครับตรงนี้ ตอบครับ ว่ายก ต้อง จ่าย ค่า น้ำตาล โตนด 2,862 บาท นั่นเองครับเรียบร้อยสำหรับข้อที่3ครับ มาดูข้อต่อไปครับข้อที่4นะครับโจทย์มีอยู่ว่า พีมนะครับเปิดกระป๋องออมสินพบว่ามีเหรียญ10และเหรียญ5โดยอัตราส่วน เหรียญ10ต่อเหรียญ5เป็น6ต่อ13ในกระป๋องออมสินนะครับมีเหรียญ10อยู่จำนวน66เหรียญ โจทย์ต้องการทราบว่าพีมมีเงินในกระป๋องออมสินทั้งหมดกี่บาทนั่นเองนะครับ มาดูสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก่อนนะครับ อัตรา ส่วน เหรียญนะครับ เหรียญ 10 ต่อ เหรียญ 5 นะครับ เป็น เท่าไหร่ครับ 6 ต่อ 13 และ มีเหรียญ 10 อยู่ มีเหรียญ10อยู่ 66 เหรียญ นะครับ 66 เหรียญนะ วิธีทำเลยครับ วิธีทำเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ เป็น 6 ต่อ 13 นะครับ อันนี้คือ อัตราเหรียญนะครับ อัตราเหรียญนะ เหรียญ10 กับเหรียญ5นะครับ 6 ต่อ 13 6 นี่คือเหรียญ10นะครับ 13 นี่คือเหรียญ5นะครับ ทีนี้เรา รู้แล้วนะครับว่าเหรียญ10มีกี่เหรียญ เหรียญ10มีทั้งหมดอยู่ 66 เหรียญนะครับ แสดงว่าอัตราในการเพิ่มก็คือคูณ 11 เข้าไป ฝั่งนี้ก็คูณ 11 เข้าไปครับ ก็กลายเป็นสูตรการคูณ 11 ก็คือจับแยกนะครับ จับแยกแบบนี้ครับคือ 1 กับ 3 แยกกัน ก็กลายเป็น 100 แล้วก็นำ 1 กับ 3 บวกกันเป็น 4 นะครับ143 เหรียญนะครับ แสดงว่า มี เหรียญ นะครับ มี เหรียญ10 66 เหรียญ นะครับ เป็นเงิน 66 คูณ 10 เท่ากับ 660 บาท และ มีเหรียญ อะไรครับ เหรียญ5 143 เหรียญ นะครับ 143 เหรียญ เป็นเงิน เท่าไหร่ครับ 143 คูณ 5 5 3 15 ลง 5 ทด 1 20 21 ทด 2 5 1 เป็น 5 บวก 2 เป็น 7 ครับ จะ ได้ว่า พีม นะครับพีม มีเงิน ทั้งหมด ก็คือ 660 บวกกับ 715 เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ 1,375 บาทนั่นเอง ครับผมตอบเลยครับ ตอบเลยว่า พีม นะครับ มีเงิน ในกระปุกออมสิน ในกระป๋อง นะครับ ออมสิน ทั้งหมด 1,375 บาทนั่นเองครับ เรียบร้อยครับสำหรับข้อที่ 4 นะครับ ใครที่ชอบใจในการ ทำของ TK ก็อย่าลืมไปฝึก และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ